สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ มาอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองนะครับ
มีความเป็นประชาธิปไตยเสียก่อน นั่นก็คือการมุ่ง หน้าสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จึงเป็นที่มาที่เราได้มีการทำข้อตกลง MOA กับทางพรรคภูมิใจไทยนะครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับ ผลจากการลงมตินะครับ การโหวตในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อวาน
ก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามา รับชมนะครับ ก็ ยังไงฝากติดตามนะครับข่าวสารบ้านเมืองนะครับข่าวสารบ้านเมืองของประเทศไทยเรานะครับในช่วงเวลานี้ นะครับหลังจากที่ได้มีการประกาศยุบสภานะครับสภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยเรา นะครับแล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ในเร็วๆนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีทักทายนะครับท่านที่เข้ามาชมนะครับไลฟ์สดนะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากมา สื่อสารนะครับสื่อสารกับ พี่น้องนะครับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับในเรื่องของ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีนะครับมีการประกาศยุบสภา ก็ยังไงช่วยติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ กันอยู่ตลอดเวลานะครับสำคัญและจำเป็นอย่างมากนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยังไงช่วงนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ หลังจากที่ได้มีการประกาศยุบสภานะครับ ผมรู้สึกว่าโชคดีมากเลยนะครับ ที่ทุกวันนี้เรามี โซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียให้ทุกคนได้เห็นข้อมูลข่าวสารนะครับ กันอย่าง ทันท่วงทีนะครับทำให้เราได้เห็นมิติ การเมืองนะครับที่ เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเราทุกคนนะครับ เราเห็นนะครับแล้วก็ มีวิจารณญาณมากพอในการที่จะ เลือกเชื่อเลือก คิดเลือกตัดสินใจนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีการเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นนะครับ เราก็จะมีในส่วนของ การเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับใน จังหวัดต่างๆนะครับตำบลต่างๆนะครับ ก็คือ ถ้าพูดถึงนี้ก็คงจะ เขาเรียกอะไร อบต.นะครับแทบจะทั่วทุกพื้นที่ของประเทศเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอส่งกำลังใจนะครับ แล้วก็ความห่วงใยไปถึงพี่น้องนะครับ เขตพื้นที่ที่มีการปะทะนะครับ ทั้ง ประเทศนะฮะก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องที่ได้รับผลกระทบนะครับ จาก เหตุการณ์ปะทะนะครับตามแนวชายแดนของไทยกัมพูชา แล้วก็รวมไปถึงนะครับพี่น้องคนใต้นะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับในช่วงเดือน ที่ผ่านมาแล้วก็ต้นเดือนนะครับที่มีเหตุการณ์ การปะทะในพื้นที่ชายแดนนะครับของไทยกัมพูชา ก็ฝากติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อที่จะ ได้ช่วยกันนะครับ ในสิ่งที่เราสามารถทำได้เราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่ได้มีการประกาศยุบสภาของนายกรัฐมนตรี นะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับประเทศไทยเราก็จะมีการเลือกตั้ง นะครับ ยังไงก็ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับที่มีสิทธิ์ในการ เลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน ก็ เร็วๆนี้นะครับที่จะมีการเลือกตั้งนั่นก็คือท้องถิ่นนะครับในวันที่ 11 มกราคมในหลายพื้นที่เลย แต่ละจังหวัดก็เดี๋ยวต้องเช็คกับทาง กกต.ในแต่ละจังหวัดนะครับว่ามีการประกาศ วันเลือกตั้งของท้องถิ่นเนี่ยในวันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับของจังหวัดสกลนครเองเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือว่าอบต.เนี่ยในวันอาทิตย์ที่ 11 นะครับมกราคมที่จะถึงนี้นะครับก็ในหลายๆจังหวัดนะครับก็อย่าลืมเข้าไป ดูข้อมูลข่าวสารนะครับในเรื่องของการ เลือกตั้งท้องถิ่นนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับฝากทุกคนนะครับช่วยติดตาม ในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือว่าการเลือกตั้งสสนะครับรวมถึง การเลือก พรรคการเมืองนะครับเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วม ในการ พัฒนานะครับประเทศบริหารจัดการประเทศนะครับแน่นอนว่าการปกครองของประเทศไทยเราเนี่ยจะมีอำนาจทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะครับอำนาจที่1เนี่ยก็คือแน่นอนว่า มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่ พี่น้องประชาชนเราเลือกเข้าไปนะครับอำนาจที่2นะครับอำนาจในการบริหารนั่นก็คือคณะรัฐมนตรีรวมถึงตัวนายกรัฐมนตรีเองนะครับซึ่งได้รับการคัดเลือกนะครับจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับรวมถึงรัฐสภา ซึ่งกฎหมายเดิมเราเนี่ยก็คือตัวรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย จะให้อำนาจกับทางสวนะครับมีบทบาทมีส่วนร่วมในการที่จะเลือกนะครับนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับซึ่ง สาเหตุของการยุบสภาในครั้งนี้นะครับก็ เกิดมาจากในเรื่องของการ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับการเตรียมร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งแน่นอนว่า ในภาพรวมนะครับในภาพรวมที่พรรคประชาชนเองก็มีความต้องการ ในการที่จะ ลดบทบาทลดอำนาจนะครับในส่วนของอำนาจของสวในการที่จะ มีบทบาทสำคัญในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ก็ด้วยเหตุผลนะครับนานาประการนะครับก็ทำให้ ตัว กฎหมายของรัฐธรรมนูญก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับจนนำมาสู่ในเรื่องของการประกาศยุบสภาในที่สุด ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับช่วยติดตามข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ทั้ง 12 คนนะครับ ที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่ นะครับ อันนี้ก็ ลองไลฟ์สดกันลองดูนะครับว่า จะมีคนเข้ามาดูกล่าวทักทายกันได้นะครับลองพิมพ์แชทกันเข้ามานะครับ จะได้พูดคุยกันนะครับว่า เป็นใครมาจากไหนนะครับ แล้วก็ จะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับว่า แต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยมี เขาเรียกมีความสนใจในเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ที่กำลังรับชม กันอยู่ คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ จะได้รู้ว่าแต่ละคนมาจากที่ไหนกันบ้างนะครับ เราจะได้พูดคุยทักทายกันนะครับ สวัสดีทั้ง 5 ท่านนะครับ ที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่นะครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็ลองไลฟ์สดจริงๆ เขียน คำอธิบายว่าอัปเดตสถานการณ์ การเมืองไทยนะครับ ก็ตามที่ เป็นข่าวนะครับ ตามที่เป็นข่าวว่า นายกรัฐมนตรีนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ก็ได้มีการประกาศ ยุบสภานะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เลย อยากจะมา หาช่องทางในการพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ว่าเรามีความคิดความเห็นกันอย่างไร นะครับ แน่นอนว่าถ้า เรากำลังนะครับมองการเมืองใน รูปแบบไหนนะครับ ก็อยากจะชวนทุกท่านนะครับได้ลองมา พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ว่าแต่ละคนนะครับมีความเห็นกับการเมืองไทยอย่างไร นะครับ เราก็จะได้มา พูดคุยกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ